หนอปล่อยพ่อเถอะลูก ลูกหนอ
อย่ามาเรียกฉันว่าลูก
พ่อ
ฉันไม่มีพ่ออย่างคุณ โหดเหี้ยม วิปริต ฆาตกร
แต่พ่อไม่เคยฆ่าใครนะลูก
เพราะคุณ แม่บุญธรรมถึงได้ตาย
ไอ้นั่นมันอุบัติเหตุนะ นั่นเฉลียวมันพลาดเองนะลูก
แล้วฉันน่ะ สิ่งที่คุณทำกับฉันน่ะ มันยิ่งกว่าการฆ่า มันยิ่งกว่าตายทั้งเป็น
ลุงหนอ
หมดเวลาอุทธรณ์แล้ว ต่อไปถึงเวลาพิพากษา
อะไรกะ นี่มึงจะฆ่ากูเหรอ
ไม่ ความตาย เป็นความปราณี สำหรับคนอ่อนแอที่ไม่มีทางสู้ แต่สำหรับคนชั่วอย่างคุณ คุณต้องอยู่ต่อไป
ลูกหนอ
คุณหนออยากให้เป็นยังไงครับ
เขาทำกับหนอ อย่างโหดเหี้ยมทารุณ หนออยากให้เขาอ่อนแอ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หนออยากให้เขาชดใช้ หนออยากให้เขามีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานน่าสมเพชเวทนาที่สุด
ไม่นะลูกหนอ
ตรงนี้ ถ้าถูกยิง กระดูกสันหลังทั้งหมดจะถูกทำลาย หมอเตจะขยับไม่ได้อีกเลย ตั้งแต่คอลงไป
มึงอย่าทำอะไรบ้าๆนะ มึงออกจากคุกมาเนี่ยกูเป็นคนชุบเลี้ยงมึง นี่มึงจะเนรคุณกูเหรอ
ทางที่ดี พี่ว่าเราทำให้หมอเตด พูดไม่ได้ด้วยดีกว่า
จ่านะมึง อย่านะมึง มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะ มึงทำแบบนี้กูไม่ได้ไอ้ก้าโอ๊ย ลูกหนอ หนอปล่อยพ่อเถอะลูก ปล่อย ลูกหนอ ไอ้ก้ามึงอย่าทำแบบนี้นะ